ใจหมดเพื่อน เราใส่ไฟฟ้าแล้วค่ะ เหลือแค่ไอ้หมุนๆนะคะ มันตาวับได้ ปิดสิปิดเอ้า โดดได้ไงอ่ะ นะคะ รู้สึกเหนื่อยนะคะทุกคนแบบกินน้ำเยอะไปหน่อย กินน้ำเราไม่ได้หายใจนะคะทุกคนแล้วก็ ทำให้แบบเก็บน้ำลงไปแล้วก็ไม่ได้กัด ใครกินน้ำแล้วเคี้ยวบ้าง แบบนี้มันอาจจะ แบบเบสิกง่ายไปหน่อย มาเล่นแบบแกนเน่ของจริงเลยแบบไม่พอของจริงอยู่ใน Roblox แต่เป็นแกนนี่ คนเดียวค่ะ คือยากมากๆเลยนะคะแกนนี่คนเดียวคือไม่ได้เล่นนานจนไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ แล้วคือมันมืดมากนะคะไม่ค่อยอยากจะเล่นนะ
อะไรเนี่ยเข้า YouTube YouTube อะไรแล้วให้กดให้ใช่ไหมแล้วกดเลยล่ะกดแล้วยัง วุ่นวาย เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย เขาจะให้กดอะไรไหม
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อเธอไลฟ์สดอยู่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ มาค่ะ โอ้โห เจอจะจ่าเลยค่ะทุกคน เธอหนักกว่านี้มีไหมคะ การนี่แบบใหม่เลยคือนะ โหคนเล่นเป็นพันอะ พันสี่คนเลยนะคะ เยอะมาก อะไรเนี่ย ลูกกิ้ง มาแล้วค่ะทุกคน มา งานนี้เราต้องเคยเล่นแน่นอนอยู่แล้วหรือเปล่า เข้ามาแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างเงี้ยคุณ เดี๋ยวเข้ามา อ่ะนี่ใครเนี่ยเพื่อน นี่เพื่อนเหรอ เดินช้ามาก ตกใจอ่ะไอ้โน้ตเปลี่ยนไม่ยุ่งกับฉัน ได้ตุ๊กตาของ หลานของคุณยายเป็นหนาแล้วนะคะ ต้องทำไงดีฮะ ยายยายนี่ บายบาย คุณยายนี่ เธอแค่ สองรุมหนึ่งเท่านั้น มีนูบ มีผู้รอดชีวิตนะคะอยู่สองคนแต่ในกันนี่มีหนึ่งคนและตัวสูงมากนะคะ
หนึ่งสิบสองปึ๊บ
นะ เดี๋ยวรู้กันจริงๆเลยมีคนมาเกิดมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็มันปิดประตูปิดเปิดปิดเปิดแล้วเขาก็ออกไปไม่ได้นะครับ แล้วไปต่อออกไปแล้ว ไงต่อเนี่ย ทำไมไหนต่อ พอลงไปด้านล่างแล้วเพื่อนจะทำไมต่อ เพื่อนลงไปปรึกษายมบาลว่า ยมบาลครับช่วยผมด้วยครับแกนี่พยายามจะฆ่าพวกเรา ขับได้ไหมเพื่อนขับ เหมือนจะไปไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้ทำไมเดี๋ยว โดนจ้าๆเลยฮะ คุณยายแกลนนี่ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เลือกเฮาหนึ่งเลยโหวต เป็นคนเดิมนะคะ มันเกิดอะไรยังขึ้น ต้องไปบดละ นี่บทนี้น่าสนนะคะแกนนี่กับสแควรี่มาเจอเป็นยังไง ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ก็ต้องลองดูนะคะ ดูใจแกนี่กับสแควรี่ไม่ใช่
ไก่กินอยู่ค่ะ
อยู่ค่ะ อือหือ
ขอทิชชู่ค่ะ
เลยค่ะ ทุกคนคือเรามีพลังไฟนะฮะ เฮ้ยไหน อือหือ ฉันจะเป็นโซโล่ ของฉันเอง ก็อยู่ข้างล่าง ขนม มีโมบายดี้ด้วย มีโมบายดี้ฮะ
เอาอย่างนี้ไก่จะได้ถูก พอ หน่อย
อืมมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย คือมาแล้วแบบสั้นๆเหมือนกันกับในสภาพจริงด้วย ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปให้ด้วยนะ สำหรับไลฟ์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ